แตกต่างกันแต่ว่าความรักนั้น ไม่มีขอบเขต นี่เป็นสิ่งที่สำคัญครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะสรุปว่าเราสมโภชพระฤทัยของพระเยซูเจ้า เราต้องมาสะท้อนถึงว่าตัวเรานั้นได้รับความรักจากพระเจ้าอย่างไร แล้วเรานั้นจะไปปฏิบัติความรักนี้ต่อไปอย่างไร พระเป็นเจ้าสั่งเราให้เราจะได้ปฏิบัติความรักนี้นะครับ สิ่งที่เป็นสาระสำคัญ ที่พระเยซูคริสต์เจ้าสั่งให้ศิษย์ของพระองค์เลียนแบบจากพระองค์อยู่ในแมทธิวบทที่ 11 ข้อที่ 29 แมทธิวบทที่ 21 ข้อที่ 29 โดยพระเยซูเจ้าสั่งให้เราทุกคนที่เป็นศิษย์เลียนจากพระองค์ เรียนเรื่องอะไร เลียนหัวใจจากพระองค์ เพราะว่าเรามีใจสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตน ใครจะเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าต้องเรียนเรื่องนี้ก่อน ต้องทำเรื่องนี้ก่อน ไม่ว่าเราจะเป็นคริสตชนมากี่ปีแหละ แต่ว่าเรื่องนี้ เป็นความพยายามอย่างยิ่งยวดที่เราทุกคนต้องมี พระสงฆ์ ต้องมีใจสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตน นักบวชชายนักบวชหญิง จะต้องมีใจสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตน เป็นแบบฉบับให้กับพี่น้องคริสตชน พี่น้องคริสตชนทุกคน จะต้องเลียนแบบ หัวใจของพระเยซูเจ้าจะต้องมีใจสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตน ถ้าเขาชี้มาที่พระสงฆ์สังฆราชซิสเตอร์คริสตชนคนไหนบอกคนนี้ มีใจแข็งกระด้างเย่อหยิ่งยโส อวดดีอวดตัวคุยโม้สารพัด ก็แสดงว่า เรานั้นยังต้อง ปรับตัวอีกเยอะเราจะต้องทำงานอีกเยอะ เพื่อเราจะต้อง มีใจสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตน เงียบหมดเลยคราวนี้โดนหมดทุกคน สังฆราชก็โดนพระสงฆ์ก็โดนซิสเตอร์ก็โดน พี่น้องก็โดน และเรื่องอื่นๆเราทำเยอะ แต่ถ้าเรื่องนี้เราลืมทำนี่ เราไม่ได้ทำแบบศิษย์ของพระเยซูเจ้า เพราะฉะนั้นที่เรามาแพร่ทำสิ่งที่เราพูดไปนี่มันแพร่พันธุ์มันแพร่ทำตัวเอง มันประกาศเกียรติคุณตนเอง เดี๋ยวรอบสอง หลังมิสซาจะต้องพูดต่อ เพราะพรุ่งนี้เรามีภารกิจ พรุ่งนี้เรามีภารกิจยิ่งใหญ่ เราจะต้องเลือกคนดี และจะบอกว่าคนดีนั้นที่เราจะเลือกนั้นคืออะไร แต่ในวันนี้ เราที่เป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์เจ้า เรามีภารกิจร่วมกัน ทุกวัน ทุกคืน เราจะต้องเดินหน้า และทำให้หัวใจของเรานั้นเต็มไปด้วยความสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตน เพราะปีศาจก็ทำงานทุกวัน ทุกคืน ไม่มีวันหยุด 7-Eleven จะทำยังไงให้พระสงฆ์อวดดีอวดตัว จะทำให้พระสังฆราชไปอวดเด่นอยากเป็นคาร์ดินัล เป็นพระสังฆราชไม่พออยากเป็นคาร์ดินัล พระสงฆ์ก็อยากเป็นสังฆราช ไม่เก่งก็ไปตัดแข้งตัดขาทำลายชื่อเสียงคนอื่นจริงมั่งไม่จริงมั่ง ตำรวจก็ทำเหมือนกัน แล้วเราก็เสียท่า เรื่องง่ายๆมันอยู่ที่ใจของเราปีศาจแย่นิดเดียวเนี่ยเราก็อยากเลย ไม่ต้องไปโทษใครเพราะเราเห็นแล้วอาดัมเอวาก็เป็น ดีเหลือเกินพระเป็นเจ้ารักเหลือเกิน แต่สุดท้ายก็นี่แย่นิดเดียวอยากใหญ่อยากเป็นอยากเด่นอยากดัง เอาละสิตกสวรรค์ เราก็ตกสวรรค์ง่ายๆ เพราะฉะนั้นต้องดูใจเราดีๆแล้วให้ใจนี้ควบคุมความคิดของเรา นะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆนะคุยกันดูเหมือนง่ายๆแต่ไม่ง่ายครับ และวันนี้เราวันของพระพรพระเจ้า โปรดให้เราเป็นคริสตชน โดยที่เราทุกๆวัน ใจของเรานั้นเหมือนกับที่พระเยซูคริสต์เจ้าเป็น เขาจะเฆี่ยนเขาจะตีเขาจะถมน้ำลายรดเขาจะตบ ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร แม้แต่เขาจะฆ่า ก็ไม่เป็นไร ก็ให้อภัยได้ เพียงแต่บอกว่าเพราะเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร อภัยโทษคนบ้า อภัยโทษคนโง่ และพี่น้องครับ คนที่บ้าคนที่โง่ก็คือคนที่กำลังโกรธคนที่กำลังเกลียดมันบ้าทุกคน บ้าทุกคน เพราะเต็มไปด้วยอารมณ์ ก็ไม่เข้าใจ บางทีเราก็ถูกอย่างนี้แหละ ถูกเพื่อนเราที่กำลังโกรธ ถูกเพื่อนเราที่กำลังเกลียด ว่าเราบ้าง สบประมาทเราบ้าง แล้วบางทีเราก็ถือสาเหมือนกัน แต่เราจะไปถือสาเพราะเขากำลังบ้ากำลังโง่ และถ้าเรามีสติตรงนี้เราก็ให้อภัยไป เดี๋ยวพอเขาหายบ้า พอเขาหายโกรธ พอเขาหายเกลียดเข้ามาเป็นคนปกติ เดี๋ยวเขาก็จะมาขอโทษเรา เมื่อกี้ทำอะไรไป พูดอะไรไป ปฏิบัติอะไรไป มันไม่สมควร ไม่สมเหตุสมผล เพราะเขากำลังโง่กำลังบ้า พอเขาโง่กำลังบ้าเราก็บ้าด้วย เขาด่าเราเราก็ด่าด้วย ก็เลยไปกันใหญ่ ถ้าเป็นภาษาจิตวิทยาเขาเรียกว่ากระดานหก คนที่อยู่ในสภาพอย่างนี้ เป็นคนที่ไม่มีสติสตังค์ ไม่มีสมเหตุสมผล ทำอะไรแบบชนิดที่เรียกเป็นสัญชาตญาณ นอกจากจิตวิทยาแล้วเราเอาสิ่งที่เป็นเทววิทยา เอาความรักของพระเจ้ามาจับ เราก็จะอภัยได้ เราก็จะ เลิกได้ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ อยากให้ความรักของพระเยซูคริสต์เจ้า โปรยปลายลงมาดวงใจของเราทุกๆคนวันนี้ อย่างน้อยให้เรามีความก้าวหน้า ให้เราสามารถที่จะรักผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้นทุกๆวัน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน